สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาหาต้นไม้จริงๆ อยากได้อีก2ต้นไปปลูก ข้างล่างบ้านกับข้างบนบ้าน เพราะว่า แถวบ้านมันไม่มีต้นไม้ที่ถูกใจ เราก็เลยมาดูกันที่ไหน ตลาดต้นไม้อตกนะครับ อันนี้เป็นที่ประจำเวลาหาต้นไม้ไม่ได้ก็จะมาที่นี่ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันว่าต้นอะไรปลูกในบ้านได้บ้าง แล้วก็ต้นที่หามีหรือเปล่า ไปตามไปดูกันนะครับ ส่วนเวลามาเราก็จะจอดรถที่อาคารด้านหลังโซนต้นไม้นะครับ แล้วเราก็ มาลงมาเจอร้านกระถางแล้วก็เนี่ยโซนที่เป็น ต้นไม้เยอะๆ วันนี้จะมาหา2ต้นนะมอนสเตอร่าใบใหญ่ๆ กับ ไทรใบกระเป๋า ต้นไม้เยอะเลย จริงๆอย่างพวก ยางอินเดียก็ปลูกได้ในบ้าน แต่ว่ายางอินเดียมีแล้ว2ต้น งั้นเรามาดูต้นอื่นกันบ้าง อันนี้ต้องปลูก กลางแดดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นต้น
สนสามใบ
สน3ใบอ๋อที่มันสูงๆเนาะ โอเคครับเราเดินดูก่อน มันพุ่มสวยดีเนาะ
อะไรอ่ะ
ต้นสน3ใบตรงนั้น แต่ว่าไม่รู้จะปลูกตรงไหน โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาต้นที่เราอยากได้ก่อน อันนี้ก็เคยชอบเมื่อนานมาแล้วเพราะว่ามันก็ดูแบบเป็นทรงเข้ากับแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ต้นเยอะเลย โรสแมรี่ สน3ใบสวยจริงๆปลูกกลางแจ้ง อันนี้เป็นสนฉัตรนะสวยอยู่ อันนี้ต้นอะไรนะเราซื้อไปแล้ว จริงๆอย่างพวกกวักก็ปลูกในบ้านได้กวักมรกต แมรี่ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีแต่ต้นไม้อย่างเดียวมีพวกกระถางด้วย อยู่ข้างๆตลาดอตกเลยเนาะถ้าใครยังไม่เคยมาดู ก็มีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ การทำสวน อันนี้ก็ปลูกได้หมด แดดลำไร อันนี้สวยจังอันนี้ต้นอะไรอะครับ
กุหลาบหินครับ
กุหลาบหิน
ใช่พวกนี้จะเป็นพวกตระกูลกุหลาบหินทั้งหมด
ปลูกในบ้านได้ใช่ปะตรงนี้
ได้ครับแต่ว่าอย่ารดน้ำเยอะ
เนาะ เห็นอันนี้แล้วแบบสะดุดตา กุหลาบหิน มันดูแลยังไงครับถ้าไอ้พวกเนี้ย
ร่มหรือลำไร แล้วก็ น้ำก็ถ้าอยู่ลำไรก็อาทิตย์หนึ่งรดน้ำสองครั้งแต่ว่าถ้าร่มอย่างลมเนี้ยอาทิตย์ละครั้งพอ
ครับ แล้วปุ๋ยใส่ยังไงครับ
ปุ๋ยก็เป็นออสโมโคสก็ได้พี่
เป็นออมโมโคส
ใช่
อ่ะใส่ตังไปเลย อันนี้180 บาท ซึ่งตรงนี้นี่แม่งหน้าตาเหมือนดอกบัวเลย อีกร้านหนึ่งใกล้ๆหาไม้ในร่ม
เขาเริ่มเลย ขาย
นี่ไงอันนี้ใหญ่ไหม
อันนี้ก็300หลังซับอันนี้ห่อเงินห่อทอง
อันนั้นเท่าไหร่ครับ
มอนเหรอ
มอนอันนู้น
มอนขายแค่600
ใบใหญ่นั่นนะ
ใช่ เริ่มเลยนะมีสองอันสวย
มันเป็นสองใบเหรอครับ
เดี๋ยวพี่ เยอะเดี๋ยวพี่ยกให้ดู
อ๋อ
ใหญ่ยักษ์เลย ธรรมดาเขาขายกัน800 1,000 600เนี่ยมีสองต้น ฟอร์มสวย
มอนสเตล่า
เดี๋ยวจะจัดให้มันสวยกว่านี้ ให้มันตั้งๆนะ นู่นน่ะอันนู้นก็ได้
อันนี้เท่าไหร่นะครับ 500-600
600 ใช่นู่นน่ะต้นนั้นน่ะ
อันนี้ก็สวย
จะลงมา อันนี้ก็สวยนะ นับแต่แล้ว นี่อันนี้ค่ะ
ออกแบบนี้มัน
เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้กระถางก็จะมีแบบอย่างนั้น แต่เอากระถางใหญ่กว่านี้หรอ เป็นล่าก็ได้นะ เออเนี่ยไซส์เนี่ย280
อ่าฮะ
ใส่ได้เลย
นี่สุดท้ายแล้วได้นี่อีกต้นหนึ่งนะครับใส่ใบสักเอาไปไว้ในห้องนอน
500นะต้นนั้น880ไอ้นี่รวมกระถาง700นะ880 บวก 700
อะไรนะ กระถาง280แล้วก็ ต้น700
อันนั้นมัน600กระถาง 280มอนอ่ะ880ไอ้นี้500ฉันอายราคาเขา500บวกกับ200
อ่า 880
700
700ดีมากราคาดีมากใครสนใจต้นไม้มาร้านนี้ได้เลยนะครับต่อได้เลย
น่ากลัวมากค่ะไม่ ต่อได้เลยแต่ไม่ให้
<laughs> ต้นไม้สวย
ต่อได้แต่ไม่ให้ค่ะ จะต่ออีกนะ
<laughs> ต้นไม้ส่วนที่นี่เป็นต้นไม้ตัวใหญ่ฟอร์มสูงอยู่ก็สามารถมาดูได้นะครับ เราก็ mission complete แล้วได้ต้นไม้2ต้น ตามที่อยากได้เลย เราก็ให้เขาปลูกลงไปให้เลยจะได้ง่าย สองต้นนี้ ต้นมอนสเตอร่าในห้องทำงานแล้วก็ต้นไทรใบสักเอาไว้ในห้องนอนนะครับ โอเค mission complete แล้วไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
ใส่โรสจ้า
ครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อวานเราไปซื้อต้นไม้ที่จตุจักรกันมา เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าได้ต้นอะไรมาบ้างแล้วจริงๆในบ้านมีต้นอะไรอีกบ้างนะครับ เชิญเดี๋ยวไปต้นแรกกันก่อนเลย นี่เป็นไงล่ะ เชิญครับเข้ามาเข้ามา ต้นที่หนึ่งของเราอันนี้ต้นไทรใบสักนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นต้นไทรใบสักแคระฟอร์มสวยมากตอนแรก หานานมากว่าจะเอาต้นอะไรมาวางสุดท้ายก็ได้ต้นนี้ไทรใบสักคุณประโยชน์ก็คือฟอกอากาศได้นะครับ เอาไว้ในบ้านได้แล้วก็ถ้าอยู่ในกระถางก็โตช้านะครับ อันนี้วางในกระถางในห้องนอนเลยครับ ลงมาที่ชั้นล่างนะครับ ก็มาดูต้นที่2ของเรา อันนี้เป็นต้นไทรใบสักเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเห็นว่ามันใหญ่กว่านะครับ นี่เพิ่งแตกออกมาใหม่เลยสวยมากกำลังเขียวๆ ก็หาต้นที่ใหญ่แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้ฟอร์มอันนี้มีทั้งหมดประมาณ 7 กิ่งพอดีนะครับ ถือว่าเหมาะเหม็งนะครับ ก็ช่วยในการฟอกอากาศเหมือนเดิมเนาะนะครับสำหรับต้นที่3นะครับ อยู่บริเวณใกล้เคียงกันก็คือบริเวณที่ทานอาหาร อันนี้ก็เป็นต้นยางอินเดียนะครับ ถือว่า เอามาจากที่คอนโดมี2ต้น ก็เอาวางไว้ ตรงนี้1ต้น แล้วก็ด้านหน้าบ้านอีก1ต้นนะครับ ก็ประโยชน์เหมือนกัน ฟอกอากาศ ฟอกสารพิษต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไป ครับสำหรับต้นที่4ของเรานะครับ อันนี้เป็นต้นที่ได้จากจตุจักรมาเมื่อวานนะครับ เป็นต้น กุหลาบหินนะครับ ก็เป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นตระกูลอะไร แต่ว่าเป็นกุหลาบหินพันธุ์หนึ่งที่เห็นแล้วสะดุดตามากๆเลย เพราะว่ามีสีเขียวสลับขาวนะครับ มีน้องแมวอยู่ตรงนี้ด้วย ติ๊ก นี่ แอบอยู่นะครับ น่ารักมากๆ อันนี้ก็วางไว้บริเวณหน้าทีวีเนาะ อีกหน้าทีวีอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นที่อีกต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้เป็นต้นกวักมรกตก็ช่วยฟอกสารพิษ ช่วยในการฟอกอากาศได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ อยู่ได้ทั้งแดดทั้งร่มเลยสำหรับต้นกวักมรกตนะครับ อันนี้ก็สวยเหมาะกับบ้านมากๆ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่อยากได้มากๆ แต่ว่าด้วยความที่ใบเขาใหญ่แล้วก็ดูอาจจะดูรก ก็ขอแฟนอยู่นานมากกว่าจะ อนุมัติให้เอาต้นนี้มา แต่ว่าด้วยความที่พื้นที่ในห้องทำงานเราเยอะนะครับ ก็สามารถวางได้แล้วก็ดูเหมาะมาก ตอนไปเลือกก็คือ เอาใบใหญ่ๆที่สุดเท่าที่จะหาได้เนาะก็อันนี้ถือว่าถูกใจมากๆเลยแล้วก็เหมาะสำหรับมุมนี้อันนี้เป็นมุมด้านหน้าบ้านนะครับใกล้ๆโต๊ะทำงานมอนสเตอร่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายเนาะถ้าเราชอบแบบเอาไปปักกระถางเนี้ยก็สามารถตัดแล้วก็ไปปักในน้ำก็
เดี๋ยวตัดให้ดู
อยู่ได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ทนมากแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเลี้ยงได้สักเท่าไหร่เนาะเคยมีที่เป็นต้นเล็กๆแล้วมันไม่ค่อยโอเคด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ซื้อมาไม่แพงเมื่อวานได้มาน่าจะ600ได้นะถือว่าราคาดีเลยนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ1ใน 3-4 ต้นที่ได้มาเมื่อวานเนาะก็ เป็นต้นพุทธเป็นต้นสุภโชคนะครับอันนี้เราสังเกตว่าต้นสุภโชคเนี่ยข้างบนจะเป็นแฉกๆเนาะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเขาเอา ต้นอ่อนมาหลายๆต้นนะครับมาถักเหมือนถักเปีย นะครับซึ่งต้นสุภโชคเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลที่ ถ้าบ้านไหนมีก็จะช่วยกวักช่วยเรียกเงินเรียกทองนะครับให้เงินทองไหลมาเทมาเนาะอันนี้ สนนราคาต้นนี้ทรงนี้เลยที่ได้มาอยู่ที่ราคา 1,000 บาท ถือว่า สวยถูกใจแต่ไม่รู้แพงหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้ว่าราคาจริงมันเท่าไหร่นะครับก็ เป็นไงกันบ้างสำหรับต้นไม้ที่นำมาปลูกในบ้านเดี๋ยวสวนด้านนอกถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ชมกันแต่ว่าอันนี้เป็นต้นไม้ที่เราเอามาไว้ในบ้านทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย